ทำยังไงไม่ให้ร้านโดนปิดสำหรับมือใหม่หัดขายนะที่เพิ่งเข้ามาขายของบน Etsy นะแล้วก็ไม่มีความรู้เนาะก็มีโอกาสที่จะร้านโดน Etsy ปิดได้นะคะเพราะอะไรนะคะพี่องุ่นเคยเจอเหตุการณ์มาครั้งหนึ่งนะคะมีอีเมลมาจาก Etsy ค่ะเมื่อ 6 ปีที่แล้วบอกว่าเนี่ยให้มายืนยัน ร้านของคุณนะว่าคุณเป็นงานแฮนด์เมดจริงไหมมีกระบวนการทำยังไงให้ส่งรูปภาพไปให้คุณดูแล้วก็วิธีการทำแล้วก็รูปเราในขั้นตอนนั้นด้วยถ้าไม่สามารถยืนยันได้เขาจะปิดร้านเราเพราะว่าเขาไม่รู้ว่าร้านเราเป็นการทำงานแฮนด์เมดจริงไหมนะคะเมื่อ 6 ปีที่แล้วเนาะ ซึ่ง ตอนนั้นนะพี่องุ่นไม่เคยเข้าไปตกแต่งในส่วนของร้านค้าเลยค่ะแต่วันนี้พี่องุ่นจะพาทุกคนไปดูนะว่า เราไปลงรายละเอียดตรงการตกแต่งร้านค้าให้เรียบร้อยก่อนแล้ว ในนั้นก็จะมีกระบวนการผลิตกระบวนการทำเราสามารถเอารูปไปใส่ได้เพื่อยืนยันว่าร้านเราเป็นงานแฮนด์เมดจริงๆนะคะไปดูวิธีทำเลยค่ะ
ตกแต่งหน้าร้านยังไงให้ร้านดูเป็นมือโปรอย่างนี้นะคะดูภาพสวยงามแล้วก็ มีรายละเอียด ของร้านค้าครบถ้วนเวลาลูกค้ามาดูก็จะเห็นหน้าร้าน แบบนี้นะคะ กดเครื่องหมายเครื่องมือนะคะแล้วก็ขึ้นมามันจะเขียนว่า info and appearance นะคะ ตรงนี้ค่ะเราสามารถใส่รายละเอียด shop name คือชื่อร้าน shop title คืออธิบายว่าร้านเราขายอะไรนะคะ Shop Icon เป็นโลโก้หรือเป็นสัญลักษณ์อะไรก็ได้ของร้านเรานะคะมีขนาด500 x 500 พิกเซลนะคะ แล้วก็ Order Receive Banner ก็คือขนาดของแบนเนอร์เนาะ760 คูณ 100 พิกเซล ตรงแบนเนอร์ถ้าเราอยากรู้ว่าเขาใช้ขนาดเท่าไหร่หรือใช้ไอเดียอะไรในการตกแต่งหน้าร้านเราก็เข้ามาดูได้เลยค่ะ ตัวอย่างนี้เขาใช้น้องหมาเป็นรูป shop icon นะคะเขาไม่ได้ใช้ แบนเนอร์ยาวๆซึ่งแบนเนอร์เราสามารถเลือกขนาดได้ตามที่พี่หุ่นให้มาเลยค่ะ เราอยากรู้ว่าร้านอื่นเขาตกแต่งหน้าร้านยังไงนะคะเราก็กดเข้าไปใน Etsy แล้วเข้าไปดูสำรวจดูได้เลยนะคะร้านอื่นๆตกแต่งหน้าร้านแบบไหนกันบ้าง ต่อไปกดตรง About Your Shop นะคะอันนี้จะเข้ามาเขียนรายละเอียดของสมาชิก ของร้านนะคะก็เขียนได้ตั้ง3คนเนาะอธิบายว่าแต่ละคนมีหน้าที่อะไรกด Story ต่อเลยค่ะอันนี้ก็จะเขียนเกี่ยวกับ story ร้านนะคะเป็น story headline หรือว่าเรื่องเล่าของร้านเราค่ะว่าร้านเรามีความเป็นมาเป็นไปอย่างไงนะคะ แล้วก็เป็น shop video ให้เตรียม คลิปวิดีโอไว้เนาะสำหรับมาเป็นอธิบายร้านค้าของเราอะค่ะ แล้วก็ shop photo ไอ้ตรง shop photo เนี่ย ประมาณ 5 รูปนะ เป็นวิธีการทำงานของร้านเราค่ะ แล้วก็เป็น shop link อาจจะลิงก์ Instagram Facebook หรือว่าเว็บไซต์ก็ได้ค่ะ
นอกจากนี้ต้องมีรูป เขาเรียกว่า profile picture คือรูปเราอะค่ะ อีกหนึ่งรูป แล้วก็เป็นรายละเอียดว่าเราเกิดเมื่อไหร่มี ที่อยู่ที่ไหนอย่างเงี้ยค่ะ ก็ทำรายละเอียดไว้นะคะ เป็นภาษาอังกฤษค่ะไอ้รูปนี้จะเป็นรูปสำหรับ ใส่ในโปรไฟล์ร้านค้าของเราเวลาลูกค้าเข้ามาติดต่อร้านค้าของเราค่ะ เขาก็จะเห็นว่าอ๋อเขากำลังคุยกับใครอย่างของพี่องุ่นก็ใช้ชื่อว่าTanyaนะคะ ดังนั้นลูกค้าที่เข้ามาซื้อของเขาก็จะเรียกพี่องุ่นว่า Tanya Tanya นะคะ บน Etsy ค่ะ ก็ทั้งหมดนี้ค่ะคือการตกแต่งร้านค้าให้สมบูรณ์แบบเพื่อให้ร้านดูเป็นมือโปร แล้วก็ทำให้ร้านไม่โดนปิดนะคะ เพื่อยืนยันตัวตนว่า ร้านเราเนี่ยเป็นร้านที่ผลิตงานแฮนด์เมดจริงๆนะคะ ไม่ได้ไปเอาของคนอื่นมา แล้วก็มาแอบอ้างว่า เราทำเองนะคะ ก็ยังไงติดตามความรู้ดีๆ อย่างนี้ในการทำแบรนด์เสื้อผ้าของพี่องุ่นนะคะ แบรนด์ SG Insta ไปขายที่ Etsy อเมริกานะคะ วันนี้พี่องุ่นเปิดกลุ่ม coaching นะคะ สอนสดเจอตัวค่ะ 1 วัน สามารถมาลงเรียนด้วยกันได้นะคะ เพื่อเปิดร้านบน Etsy จะถ่ายทอดเทคนิค ในการทำแบรนด์สินค้าของเราค่ะ แบรนด์ ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์สินค้าอะไรก็แล้วแต่ค่ะ เพื่อไปขายที่ Etsy อเมริกานะคะ จะสอนแบบง่ายๆเลยค่ะว่า คนไม่เก่งภาษา สามารถ ขายของบน Etsy ได้ไหม อย่างพี่องุ่นก็ไม่ได้แบบเป็นคนเก่งภาษา แต่ว่าเป็นคนที่กำลังพัฒนาภาษาอังกฤษอยู่นะคะ ก็สามารถเรียนได้ไหมเรียนได้ เพราะพี่องุ่นก็เป็นคนคนนั้นที่ ไม่ได้เก่ง แต่ว่าเรียนรู้ตลอดเวลา แล้วก็หาเครื่องมือมาช่วยทุ่นแรงสำหรับคนไม่เก่งภาษานะคะ ดังนั้นหมูมากเลยค่ะ ที่เราจะไปขายของ บน Etsy นะคะ มีเครื่องมืออะไรบ้าง พี่องุ่นมีเครื่องมือเยอะแยะมากมายนะคะ หา keyword ยังไงให้ คนมาเจอสินค้าร้านเรานะคะ แล้วก็เป็นการ search เจอโดยวิธีออร์แกนิกนะคะ ก็คือ search เข้ามาแล้วก็เจอเลย โดย เป็นการ search ที่ คน search เยอะ แต่ว่าคู่แข่งน้อยมากนะคะ หา keyword จากไหน แล้วก็มีวิธีตกแต่งร้านค้ายังไง ทุกกระบวนการทำอะค่ะ ก็จะเป็นการจับมือทำนะคะ เจอตัวกัน 1 วันเนาะ นัดเจอตัวได้เลยค่ะ ติดต่อมาได้นะคะที่ @krutanya นะคะ @ครูธัญญานะคะ ราคาเต็มอยู่ที่ 19,500 บาทค่ะ วันนี้พี่องุ่นให้ราคาพิเศษเพียง 12,900 บาทนะ เป็นสอนสดเจอตัวสำหรับคอร์สออนไลน์คนที่ไม่ได้มาเจอตัวนะ เรียนออนไลน์ได้เลยค่ะ เรียนได้ตลอดเวลา พี่องุ่นอัปเดตข้อมูลให้ใหม่เรื่อยๆนะคะ ราคาอยู่ที่ 8,950 บาทนะคะ คอร์สออนไลน์ค่ะ แล้วพบกันนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ